วันนี้นะครับพาเพื่อนๆมา เสียบยอดพุทรานะครับ อีกต้นหนึ่งที่รอให้ต้นเขาใหญ่เนาะอันนี้นะครับ หลังจากถูกไฟไหม้ครับเพื่อนๆ เขาก็เพิ่ง แตกขึ้นมาใหม่พุทราป่านี่ทนมากนะครับ ไฟไหม้นี่ไม่เหลือเลยนะครับไหม้แบบ อ่าตอนนี้เราก็กองฟางขึ้นสูงนะเพื่อนเนาะพอกองฟางขึ้นสูงปั๊บเวลาไหม้เขาก็ไหม้แช่อยู่นานเนี่ยนี่ฮะสายยางเนี่ยฮะ ละลายอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ก็คิดว่าตายแล้วล่ะที่ไหนได้เขาก็เกิดเป็นเป็นตอป่านะครับ เราก็เลยต้องใช้ความรู้นะฮะที่ร่ำเรียนมาจากอาจารย์เนี่ยนะครับเนาะ ไม่สะอาดเท่าไหร่ มาเสียบยอดเพิ่มเติมนะครับพอยังเหลือกิ่งพันธุ์ดีอยู่นะนะครับดูแล้วก็ซื้อเข้ามาใหม่ด้วยเนาะ ดังนั้นนะครับเราจึง ใช้ กิ่งพันธุ์ที่เรามีอยู่มาเสียบยอดนะครับ เพื่อ ให้ได้พุทราพันธุ์ดีนะครับจากตอป่าของเรา นี่น้ำยังเยอะเลยเพื่อนๆน้ำยาวด้วย นี่คือพุทราป่านะครับ เรามาเสียบยอดกันสำหรับยอดนะครับนี่ฮะ เราพันเป็นมัมมี่มาไว้เรียบร้อยแล้วครับ ลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวเสียบทั้งสองต้นเลยเนาะ เราก็จะตัดไว้รอเสียบนะครับ สูงๆหน่อยแล้วกันครับ ด้วยฝีมือของเรานะครับ ถ้าเสียบไม่ติดเราก็สามารถเสียบลงมาข้างล่างได้นะครับ นี่ น้ำ ตอป่านะครับอ่าหลังจากเตรียมต้นพันธุ์เสร็จแล้วนะครับ เคลียร์น้ำเคลียร์อะไรหน่อย เพื่อสะดวกเว้ย เพื่อสะดวกในการทำงานนะครับ จะโอ๊ยโอ๊ยเออเออนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรา ตัดบริเวณที่ตัดเมื่อกี้นะครับตัดให้คมๆครับเพื่อลดการบอบช้ำนะครับ อ่า แล้วเราก็ผ่าครับผม ผ่าเยอะไหมนะครับก็ ประมาณหนึ่งเส้นนะครับ นี่คือ กิ่งที่เราทำมัมมี่ไว้แล้วนะครับ เราก็จะเอากิ่งนี้นะครับทำเป็นลิ่มครับเพื่อนๆ ลิ่มที่เราทำนะครับ ไม่ค่อยคมอะครับเพื่อน เอาใหม่นะครับ ไม่ผ่านไม่ผ่าน ไม่ผ่าน คิว ซี ตัวเอง ทำไมถึงมีเสี้ยนครับปึ๊บ เอาใหม่ทีนึงครับ <laughs> อ้าว อย่างนี้ ใช่เลย ชึบชึบชึบ อืม นี่ครับเพื่อนๆเป็นริมนะครับ ถ้าเพื่อนจะทำริมแหลมกว่านี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวแต่งนิดนึง ให้แหลมขึ้นนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเสียบเลยครับ ที่เราผ่าไว้ นี่นะครับ เสียบแล้วเราก็ พันเลยครับ พันให้แน่นๆนะครับ ที่เราเสียบ ยอดมานี่นะครับเพื่อนๆเนาะ ไม่เป็นก็มีนะครับ ก็มือใหม่หัดทำแล้วครับเพื่อน แต่ก็เป็นหนึ่งช่องทางนะครับ ในการพัฒนาตนเองนะครับ ในการทำการเกษตรนะครับ อืมแน่นแล้วครับ กิ่งที่หนึ่งเรียบร้อยครับ
มีพันธุ์อะไรอ่ะ
อันนี้ห้าศูนย์ครับ ห้าศูนย์คือนะครับ พันธุ์ที่ เราจะใช้ ให้เขาเนี่ยนะครับ ขยายเพื่อจะติดลูกนะครับ ต้องปลูกข้างๆกับพุทราหิมะขาวนะครับ คล้ายๆกับ จะช่วยให้พุทราหิมะขาวติดลูกได้ดีมากขึ้นนะครับ เขาเป็นต้นที่มีความสมบูรณ์เพศสูงกว่านะครับ เป็นสายพันธุ์ที่เหมาะในการใช้ผสมพันธุ์ต้นอื่นนะครับ อ่านี่ครับ อ๋อแหลมปิด อันนี้ แหลมดีมากครับ นี่ครับ แหลมดีมากครับ อันนี้ <laughs> แหลมแหลมนะครับ สนิทแนบเนื้อมากเท่าไหร่นะครับเพื่อน แนบสนิทไหมครับ โอกาสติดก็จะมากกว่านะครับ อุ๊ย นั่นไง หลุดเลยทีเดียว อืม มือผมมาไปดีด ปอเขาตลอดเลย อืม แน่นแล้วนะครับ ก็ค่อยๆประคองแล้วกันนะครับ พันไว้นะครับ กันน้ำเข้าแผลครับ เราทำตอคู่นะครับเพื่อนมันก็เลยยากนิดนึง แล้วก็ไปถูกอันบนอีก <laughs> อ้าว โอ้ย ทำไมมีดเราคมขนาดนี้ นี่นะครับ เรียบร้อยครับ พอ อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ พอเขาเริ่มแตกยอดขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าเขาติดดีนะครับเนาะเราก็มาสะกิด แผลให้เขาเปิดนะครับไอ้สะกิดถุงเนี่ยนะครับ ให้ยอดเขาแทงพ้นถุงมาเนาะพอยอดเขาแทงพ้นถุงได้แล้วเนี่ยนะครับ เรานะครับ ก็จะปล่อยให้เขาโตขึ้นมาแล้วค่อย ๆ มาตัดตรงนี้ออกนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ อันที่มันติดแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ขออนุญาตคลุมไว้ก่อน เราต้องคลุมไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อกันน้ำเข้านะครับ เขาบอกไม่ต้องมัดนะเนาะเราหาอะไรทับไว้หน่อยแล้วกัน เดี๋ยวลมพัดครับ ไม่ต้องมัดว่าอย่างนั้นนะครับ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ กับการเสียบยอดพุทราพันธุ์ดีนะครับ กับตอพุทราป่าที่เรามีนะครับ สวัสดีครับ